รัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เดินหน้าสร้างรายได้ ลดรายจ่าย ขยายโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้ประชาชน โดยเร่งรัดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมของประเทศ เพื่อเปิดประตูค้าขาย และเปิดโอกาสของประเทศให้เพิ่มขึ้น การพัฒนาด้านคมนาคมขนส่งทางราง นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคม เริ่มทำทันที จนเกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน และเร่งขับเคลื่อนนโยบายคมนาคมขนส่งทางราง เพื่อความอุดมสุขของประชาชน ปี 2567 และปี 2568 ดังนี้ ผลงานการขับเคลื่อนนโยบายคมนาคมขนส่งทางรางใน 99 วันที่ผ่านมา ผลักดันนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ในสายสีแดงและสายสีม่วง พร้อมทั้งลดค่าครองชีพประชาชน ด้วยการเชื่อมต่อการเดินทาง2สาย ที่สถานีบางซ่อน จ่ายด้วยบัตร EMV สูงสุดเพียง 20 บาท เปิดทดลองใช้บริการสายสีชมพูฟรีข้ามปี เป็นของขวัญให้กับประชาชน ผลักดันการอนุมัติก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงขอนแก่นหนองคาย เติมเต็มโครงข่ายระบบโลจิสติกส์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เชื่อมไทย ลาว จีน เชื่อมโลก พร้อมบูรณาการเชื่อมต่อโครงข่ายทางรถไฟ กับฐานการผลิตและแหล่งอุตสาหกรรมที่สำคัญ เปิดใช้รถไฟทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมถึงชุมพร และปรับเวลาเดินรถใหม่ ลดเวลาเดินทางจากเดิม 1 ชั่วโมงครึ่ง นำนวัตกรรมใหม่ในการเดินทางมาบริหารจัดการการอำนวยความสะดวกช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อประชาชนเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย บูรณาการร่วมกันอย่างไร้รอยต่อ ร่วมกับการคืนพื้นผิวจราจรให้ประชาชน เดินทางสะดวก ปลอดภัย ไม่มีผู้โดยสารตกค้าง โดยขยายเวลาจองตั๋วรถไฟล่วงหน้า ผ่านระบบ D-Ticket จากเดิม 30 วัน เพิ่มสูงสุดเป็น 90 วัน พร้อมเสริมขบวนรถพ่วงตู้ให้เพียงพอ การขับเคลื่อนนโยบายคมนาคมขนส่งทางราง ปี 2567 เร่งรัดการพัฒนารถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เสนอขออนุมัติรถไฟฟ้า 5 เส้นทาง ระยะทาง 57.20 กิโลเมตร พร้อมขับเคลื่อนแผนพัฒนาโครงข่าย ระบบขนส่งมวลชนทางรางในเขตกรุงเทพและปริมณฑลพื้นที่ต่อเนื่อง ระยะที่ 2 MMAP 2 ประเมินมาตรการ 20 บาทตลอดสาย ก่อนเสนอขออนุมัติมาตรการต่อเนื่อง และเร่งเจรจากับเอกชนผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้าสายอื่น ๆ พัฒนาขนส่งมวลชนระบบรางเมืองหลักในภูมิภาค จังหวัดเชียงใหม่ นครราชสีมา และทบทวนการออกแบบในจังหวัดภูเก็ต จัดระบบฟีเดอร์เพื่อเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงการบริการรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วง เปิดใช้ทางคู่ระยะที่ 1 สายใต้ส่วนที่เหลือและสายเหนือช่วงลพบุรีปากน้ำโพ เริ่มงานก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นหนองคาย เร่งรัดเสนอขออนุมัติรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 3 โครงการ ระยะทาง 634 กิโลเมตร ศึกษาและออกแบบทางรถไฟสายใหม่เส้นทางกระบี่ภูเก็ตเชื่อม2สนามบินนานาชาติฝั่งอันดามัน ศึกษาพัฒนาเส้นทางรถไฟเชื่อมต่อนิคมอุตสาหกรรมแหล่งอุตสาหกรรม 4 โครงการ เริ่มงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน และเสนอขออนุมัติโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาหนองคาย พัฒนาการขนส่งทางรางเชื่อมโลก ศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าและย่านกองเก็บตู้สินค้าสถานีรถไฟนาทาจังหวัดหนองคาย สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ รองรับทางรถไฟเชื่อมโยงไทยลาวจีน ดูแลความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้บริการของประชาชน ประเมินสถานีดีพร้อมทั้งสถานีรถไฟและรถไฟฟ้า วางระบบ Wi-Fi ในสถานีและขบวนรถไฟรถไฟฟ้าฟรีสำหรับประชาชนผู้ใช้บริการ เร่งพัฒนารถไฟชั้น 3 ติดเครื่องปรับอากาศและเพิ่มความเร็วขบวนรถ จัดพื้นที่เชิงพาณิชย์ภายในสถานีเพื่อจำหน่ายสินค้าโอท็อป ผลักดันพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง พระราชบัญญัติตัวร่วม เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร มุ่งมั่นเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายคมนาคมขนส่งทางรางปี 2568 ดังนี้ เปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายช่วงศรีรัตน์เมืองทองธานี เปิดให้บริการรถไฟทางคู่ระยะที่ 1 ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ ขออนุมัติก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 ที่เหลืออีก 3 โครงการระยะทาง 678 กิโลเมตร และศึกษาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกการบริหารจัดการระเบียบกฎหมายและระบบวิจัยและเทคโนโลยีระบบรางรวมถึงบุคลากรด้านระบบรางอย่างเป็นรูปธรรม งบประมาณที่ใช้ในปี 2567 และเสนอขอรับงบประมาณในปี 2568 ลงทุนพัฒนาโครงการสำคัญด้านระบบรางในปี 2567 วงเงินลงทุน 174,245.5740 ล้านบาท และในปี 2568 วงเงินลงทุน 838.0020 ล้านบาท กระทรวงคมนาคม มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนแผนงาน โครงการด้วยนวัตกรรมใหม่ในการเดินทางระบบราง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สร้างเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อความอุดมสุขของประชาชน